สวัสดีค่ะ ฉันครู โสพิศ Sopit channel นะคะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำทอฟฟี่กล้วยหอม นะคะ ทอฟฟี่กล้วยหอมนั้นนะคะ เพื่อนๆเห็นว่ากล้วยนี้จะมีสีคล้ำแล้วนะคะ คืองอมแล้ว แล้วเราไปใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เพื่อน คือกล้วยงอมนะคะ น้ำตาลทราย นะคะ เราจะใช้น้ำตาล ในอัตราส่วนนะเพื่อนนะ เนื้อกล้วยหอมเนี่ย เราจะเอาเฉพาะเนื้อนะคะ1กิโลกรัมชั่งนะคะ น้ำกะทิ นะคะ เราจะใช้ประมาณ250 ml นะคะ แล้วก็ ตัวประสานตัวนี้เลยค่ะ วันนี้เราใช้แป้งข้าวเจ้าค่ะ นะคะ เราจะใส่แป้งข้าวเจ้าประมาณ2ช้อนโต๊ะ นะคะ ไม่เยอะค่ะ2ช้อนโต๊ะก็ประมาณ25กรัมเท่านั้นค่ะ นะคะ เป็นตัวประสานตัวหลักคือกล้วยค่ะ เนื้อกล้วย1กิโลกรัม นะคะ น้ำตาลเราก็จะใส่เพียง100กรัมพอค่ะ นะคะ เราจะไม่หวานแต่จะมันด้วย น้ำกะทิ นะคะ เพื่อน เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันค่ะ อันดับแรกนะคะ เพื่อนคะอันดับแรกนะคะ เราต้องทำก็คือปอกกล้วยค่ะ นะคะ เนื้อกล้วยจะออกสีนี้ดำๆแต่ไม่ได้เสียนะเพื่อน นะคะ เราใส่ตู้เย็นไว้แล้วงอม นะคะ จะออกสีนี้ค่ะ ไม่เสียกล้วยพวกนี้เป็นกล้วยของเราเองนะคะ กล้วยที่บ้าน เอามาแล้วทานไม่ทันใส่ตู้เย็น นะคะ ก็จะเอามากวนให้เพื่อนๆดู เพื่อนคะกล้วยเราปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สีนี้นะคะ เพื่อนเป็นกล้วยที่งอมแล้วแช่ตู้เย็นไว้ ปกติแล้วเนี่ยนะคะ เราแช่ไว้จะสีนี้นะคะ แต่อันนี้หลายวันค้ำไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ได้เสียนะคะ ถ้าเป็นการทำเค้กกล้วยหอมนะคะ ก็ต้องการกล้วยสีนี้เลยค่ะ นะคะ เวลาทำเค้กมาแล้วเนี่ยสีจะสวยมาก อันนี้เราไม่ปั่นนะคะ เราใช้ขยำเลยนะคะ ก่อนที่จะไปกวน ที่ขยำให้มันเละเนี่ยเพื่อทุ่นเวลาเพื่อน นะคะทุ่นเวลาในการที่เราต้มลงไปนะคะ นี่ใช้ได้แล้วนะเพื่อน เดี๋ยวเราไปใส่กระทะกัน เพื่อนคะ ในเมื่อเราใส่กล้วยไปแล้ว ใส่กะทิเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเติมแป้งเลยค่ะ นะคะ แป้งเราก็ละลายน้ำก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาลง แป้งข้าวเจ้า2ช้อนเท่านั้นนะคะเพื่อน นะคะ เพื่อให้เป็นตัวประสานเวลาเขาเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ จะได้จับตัวนะคะ ถ้าเราใช้เฉพาะกล้วยอย่างเดียวเลยเนี่ยนะคะ กล้วยหอมเนี่ย ความเป็นแป้งเขาจะน้อยกว่ากล้วยน้ำว้านะคะ เขาจะมีน้ำตาลเยอะ น้ำตาลสูงนะคะ ฉะนั้นแล้วเราใช้แป้งข้าวเจ้าช่วยนะคะ แต่ถ้าเป็นการกวนกล้วยน้ำว้านะคะ เพื่อนไม่ต้องใส่เลยค่ะนะคะ เดี๋ยววันหลังจะกวนกล้วยน้ำว้าให้ดูนะคะ ใส่ไปนะคะ ทีนี้ความหวานนะคะ ใส่น้ำตาล น้ำตาลนี้เพื่อนกะนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เพียงแต่เป็นตัวประสานเล็กน้อยนะคะ ประมาณ100 กรัมพอค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ไม่ฉะนั้นจะหวานเกินนะคะ หลังจากนี้แล้วเพื่อนก็กวนไปเรื่อยๆนะคะ การกวนเนี่ยใช้พายก็ได้ใช้ตะหลิวนี้ก็ได้ค่ะเพื่อน แต่ตะหลิวเนี่ยจะดีอย่างหนึ่งนะคะ เขาจะคนได้ทั่วก้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เขาเปลี่ยนสีอีกรอบนึงนะคะ เพื่อนดูนะคะ เราจะกวนไปเรื่อยๆค่ะนะคะ จะพักมือไม่ได้นะคะ ฉะนั้นแล้วการกวนกล้วยหรือของกวนต่างๆเนี่ยเพื่อน ใช้พลังงานเยอะตรงที่ต้องยืนกวนนานๆนะคะ ตอนนี้ใช้เวลาไม่นานนะเพื่อน ใช้เวลาไม่นานเพราะว่าปริมาณไม่เยอะค่ะนะคะ ปริมาณไม่เยอะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะบอกว่าใช้เวลาประมาณกี่นาทีนะคะอันนี้นะคะเพื่อนเรากวนมาได้ประมาณ 20 นาทีแล้วนะคะ จะเหนียวแบบนี้เลยค่ะนะคะ แต่ยังใช้ไม่ได้นะคะเพื่อน ยังกวนอีกนานนะคะ เราจะต้องกวนจนกระทั่งว่าเขาร่อนในกระทะนะคะ นะคะ จะกวนจนร่อนในกระทะเลยนะคะ แต่นี่ก็ เราจะกวนไฟไม่แรงนะเพื่อนไฟค่อนข้างอ่อนนะคะ ถ้าไฟแรงเนี่ยอาจจะไหม้พอไหม้แล้วก็ทิ้งเลยนะเพื่อน เพราะว่าของพวกนี้ถ้าพอไหม้ จะมีกลิ่นไหม้นะคะมันจะทานก็ทานได้นะ แต่ว่าเราจะไม่ชอบนะคะแล้วก็อาศัยว่ากวนนานหน่อยนะคะใช้ไฟอ่อน นะคะ สูตรนี้เราใส่แป้งนะคะเพื่อนจะเป็นแป้งข้าวโพดหรือแป้งข้าวเจ้าก็ได้ค่ะ นะคะแป้งข้าวโพดหรือแป้งข้าวเจ้าก็ได้เพื่อให้เนื้อกล้วยเนี่ยเขาหนืด นะคะ เพื่อให้เนื้อกล้วยหนืดแล้วก็ จะ ปั้นง่ายค่ะ นะคะ ถ้าเราไม่เติมแป้งเลยเนี่ยเขาจะ นิ่มๆนะคะนิ่มๆอย่างเดียวเลย นะคะ แล้วที่เราใส่กะทิเนี่ยเพื่อให้มันเกิดความมันวาวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จอีกรอบนะคะเพื่อน ตอนนี้ก็ร่อนแล้วนะคะเพื่อน นะคะ อีก10 นาทีใช้ได้ค่ะ นะคะ พอใช้ได้แล้วเราจะไปปล่อยเขาเย็นนะคะแล้วก็มาปั้น ห่อ นะคะ ใช้กระดาษว่าวห่อนะเพื่อน ถ้าเราไม่ใส่กะทิเขาจะไม่ร่อนแบบนี้นะคะ เราต้องใส่กะทิเพื่อความมันวาวนะคะ แล้วก็ร่อน น้ำตาลไม่ต้องใส่เยอะนะคะน้ำตาลในกล้วยพอแล้วนะคะ ใส่นิดเดียวพอ นะคะ อันนี้กล้วย1 กิโลนะคะกล้วยงอม1 กิโลเราใส่น้ำตาลแค่100 กรัมเท่านั้นนะคะ แต่บางคนจะไม่ใส่เลยก็ได้ค่ะ นะคะเป็นวิธีการถนอมอาหารที่เก็บได้นานมากนะคะ เก็บได้นานมากนะเพื่อน แต่มันต้องกวนให้ได้ค่ะต้องกวนให้ได้เพราะถ้ากวนไม่ได้แล้วมันก็เก็บไม่ได้นาน นะคะ ของกวนพวกนี้นะเพื่อนยังเก็บไม่ได้เลยก็ได้2 อาทิตย์3 อาทิตย์นะคะ แต่ถ้าเป็นการทำธุรกิจเนี่ยเขาจะมีอย่างหนึ่งก็คือ ใส่ สารกันบูดนะคะ ในปริมาณที่คนทานได้ จะกี่กรัมก็ว่าไปในแต่ละประเภทของอาหาร แต่อันนี้เราไม่ใส่นะคะ เพราะเราทานเองค่ะ พอทำออกมาเยอะเราก็แจกข้างบ้าน นะคะ เด็กๆข้างบ้านได้ นะคะ แต่ถ้าทำเยอะขาย นะคะ เราก็ต้องมี เฉพาะกิจของเราตรงที่ว่าต้องบอกลูกค้านะคะ ว่าเก็บได้ถึงวันไหน เวลาลูกค้าซื้อไปแล้วเนี่ยเขาจะได้ทานให้หมด หรือพอหมดอายุแล้วเขาจะได้ไม่ทาน แต่ถ้าเป็น ไม่ได้ใส่กล้วยนะ เป็นน้ำตาลกับกะทิอย่างเดียวน่ะ ก็เก็บได้นานนะคะ เก็บได้หลายเดือน อีกสักครู่ก็จะใช้ได้แล้วค่ะ นะคะ นี่ใช้ได้แล้วนะเพื่อน นะคะ เดี๋ยวเราจะไปผึ่งให้เย็นนะคะ แล้วก็ปั้น ห่อนะคะ ต้องกวนให้ร่อนแบบนี้เลยนะคะ นี่พอเย็นแล้วเขาจะแข็งขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เพื่อนจะเห็นนะคะ กวนเสร็จจะเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อน นะคะ จะออกดำๆนะคะ อันนี้ยังไม่ได้เย็นสนิทนะคะ เขาจะไม่แข็งเหมือนทอฟฟี่นมทอฟฟี่ น้ำตาลทั่วไปนะคะ อันนี้เป็นเพียง เราใช้หนักเนื้อกล้วยค่ะ นะคะ แล้วเวลาเขาจะใช้วิธีปั้นกับเพื่อน นะคะ ปั้นเป็นลูกกลมๆแบบนี้ค่ะ นะคะ นี่ยังร้อนอยู่นะคะ จะปั้นแค่พอดีคำนะคะเพื่อน นะคะ เวลาทานก็จะเหนียวเหนียวหนึบหนึบ อร่อยดีค่ะ นะคะ ไม่หวานมาก นะคะ ไม่หวานมาก แต่มันด้วยกะทิค่ะ เดี๋ยวเราปั้นเสร็จเราจะห่อให้ดูนะเพื่อน เรามาดูวิธีการห่อแบบง่ายๆนะคะ เพราะว่าเราใช้กระดาษว่าว นะคะ อันนี้คือพลาสติกไม่ให้เขาชื้นออกมานะคะ เราปั้นไว้แบบนี้ใช่ไหมคะ จับชนแบบนี้เลยค่ะ จับชนแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงนี้ขึ้นมาค่ะ ใช้แม็กเย็บเลยเพื่อน นะคะ จะได้แบบนี้ค่ะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องใช้กระดาษว่าวสีขาวนะคะ ทีนี้เราไม่มี สีอะไรก็ได้ ขอให้เป็นกระดาษว่าว เดี๋ยวมาดูอีกรอบนะเพื่อน เสร็จแล้ว เพื่อนคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทอฟฟี่กล้วยหอมของเรานะคะ ทำง่ายๆไม่ยากเลยนะคะ ใครมีกล้วยหอมเหลือลองทำทานนะคะ ง่ายๆค่ะ จะใช้เวลานิดนึงในการกวนนะคะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วเป็นไงคะ ถ้าชอบกดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อที่จะได้พบกับอาหารโบราณโบราณของเราอีก สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ